สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สาม เมษายน ปี สองพันยี่สิบ กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จากมงคลชัย จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อวานนะฮะมันมีประเด็นหลักๆ ใหญ่ๆเลยอยู่สองประเด็นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันก่อน เมื่อวานเนี่ยราคาน้ำมันดิบนะครับมันมีการฟื้นตัวอย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะฮะทั้ง Brent และก็ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับโดยเฉพาะ ดับเบิลยู ที ไอ ดับเบิลยู ที ไอ เมื่อวานเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงที่สุดในหนึ่งวันเลยนะครับที่ตั้งแต่เคยมีแบบการการเทรดตัวดัชนีตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย โดยปรับตัวเพิ่มขึ้นไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ มาดูกันว่ามีประเด็นอะไรที่ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาได้แรงนะครับ เอ่อสาเหตุที่หนึ่งเลยนะครับประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐเนี่ยได้ออกมาเผยกับ กับทางสื่อว่าตัวเขาเนี่ยได้มีการต่อสายพูดคุยกับประธานาธิบดี ปูตินของรัสเซียแล้วก็มงกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซาลมานแห่งซาอุดิอาระเบียนะครับ แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าทั้งรัสเซียและซาอุเนี่ย จะมีการลดกำลังการผลิตลงประมาณ สิบ ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับหรือว่าอาจจะสูงถึง สิบห้า ล้านบาร์เรลก็ได้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์เผยออกมานะครับ ประเด็นที่สองนะครับ เนื่องจากประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ ได้ก่อนนะครับเขาระบาดก่อนก็เลยควบคุมได้ก่อน แล้วก็ เลยมีการเปิดเมืองมีอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ทางจีนเนี่ยก็ได้มีการซื้อน้ำมันเข้าคลังเพื่อใช้ในยามฉุกเฉินหรือในหรือเขาเรียกว่าเป็นคลังสำรองอะไรเงี้ยนะครับ พอเขาเห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันลงมาเยอะก็เลยซื้อเข้ามาใหญ่เลยนะครับด้วยประเด็นต่างๆเหล่านี้ มันเลยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีมากนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมา ต่อมานะครับมันมีเรื่องประกาศตัวเลข คนว่างงานนะครับโดย มีผู้มาลงทะเบียนในสัปดาห์ก่อนเนี่ยถึง หกจุดหก ล้านคนนะครับถือว่าเยอะเยอะมากด้วยเพราะจริงๆตอนแรกเนี่ยตลาดคาดว่าตัวเลขเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก สามจุดหนึ่ง ล้านนะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วนี่กลายเป็นว่ามันมากกว่าที่คาดไว้ถึงเท่าตัวเลยทีเดียว ตัวเลขนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่สดใหม่มากนะครับเพราะว่ามันเพิ่งสำรวจเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเท่านั้นเองนะฮะ เมื่อตัวเลขสัปดาห์ที่แล้วกับสองสัปดาห์ที่แล้วรวมกันเนี่ยสิบล้านรายนะครับเยอะเยอะมากนะครับ ก็โควิด สิบเก้า ก็กระทบกับเศรษฐกิจสหรัฐไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ตัวเลขพวกนี้เนี่ยมัน เขาเรียกว่ามันอัปเดตนะฮะมันไม่เหมือนกับตัวเลขภาคการ ผลิตที่สำรวจโดย ไอ เอส เอ็ม แล้วก็ตัวการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่สำรวจโดย เอ ดี พี ที่เพิ่งประกาศไปเมื่อวันสองวันก่อนนะครับตัวเลขพวกนั้นเนี่ย มันจะไม่อัปเดตเท่านะฮะแล้วตัวเลขพวกนั้นมันก็ยังออกมาดูค่อนข้างดีอยู่นะครับ เมื่อคืนตลาดหุ้นสหรัฐก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะหลักๆเลยก็คือปัจจัยเรื่องราคาน้ำมันนั่นแหละหุ้นในกลุ่มน้ำมันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงนะครับในช่วงเปิดตลาดแรกๆก็มีความผันผวนอยู่นิดนึงนะฮะข่าวดีกับข่าวข่าวดีจากเรื่องราคาน้ำมันกับข่าวไม่ดีในเรื่องคนว่างงานสูงเนี่ยมันก็สู้ๆกันนิดนึงแต่สุดท้ายแล้วก็กลายเป็น ปัจจัยด้านราคาน้ำมันเนี่ยมีผลมากกว่านะครับพวก ดัชนีหลักๆอย่างพวกดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ เนี่ยก็ปรับตัวกันเพิ่มขึ้นกันมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับดัชนี วิกอินเด็กซ์ เนี่ยปรับตัวลดลงแรงเลยนะครับมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบจุดเก้า ละมันยังสูงอยู่ไหมก็ยังสูงอยู่แต่ว่าก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะมากแล้วนะครับ ตลาดหุ้นเอเชียเมื่อวานก็ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรนะฮะมันก็ เมื่อเมื่อเมื่อตอนที่ตลาดหุ้นเอเชียเทรดกันเนี่ยดาวโจนส์ฟิวเจอร์มันบวกได้ประมาณสักเปอร์เซ็นต์กว่าแล้วก็น้ำมันก็มีการฟื้นตัวที่ดีนะครับตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่มันเลยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะไม่ได้มีประเด็นอะไรเป็นพิเศษ มันมีแค่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนั่นแหละที่ปรับตัวลดลงนะครับเพราะว่าในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ยังกังวลเรื่องที่ว่ามันจะมีการ ปิดเมืองมีอะไรประมาณนี้นะครับและค่าเงินเยนมันก็แข็งค่าขึ้นด้วยนะฮะ ตลาดยุโรปก็เหมือนกันนะครับยุโรปก็คล้ายๆเอเชียนะคือปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับโดยได้ หุ้นในกลุ่มน้ำมันเข้ามาสนับสนุนนะครับพวกหุ้นน้ำมันนี่ขึ้นแรงเลยอย่างหุ้นเชล หุ้น เอ่อ บี พี อะไรอย่างเงี้ยปรับตัวเพิ่มขึ้นไปกันประมาณสัก อย่างเชลนี่ปรับขึ้นไป เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ บี พี นี่ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะนะครับ ทองคำก็กลับมายืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญได้อีกครั้งนะฮะ กลายเป็นหลังๆช่วงนี้เนี่ยราคาทองคำเนี่ยปรับตามตลาดหุ้นเนี่ยหลายครั้งละนะครับ ต้องดูว่ามันจะเป็นอย่างนี้ได้อีกนานขนาดไหน สุดท้ายนะครับตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นไทยเนี่ยเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเลยนะครับบวกขึ้นไป สามสิบสองจุดเจ็ดหก จุดหรือเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สองจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่เข้ามาสนับสนุนตลาดหลักๆเลยก็ยังเป็นกลุ่มน้ำมันนะครับปิโตรเคมีโรงกลั่นขึ้นกันดีมากนะครับหลายๆตัวเนี่ยบวกกันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างปตท.เนี่ยบวก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สผ.บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกกันได้ดีเลยนะฮะบวกกันดีมากนะครับตลาดหุ้นไทยนี่เลยบวกกันดีเลย ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาถึงตอนนี้เนี่ย ค่าเงินบาทนี่ก็อ่อนค่าไปมากกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ พอจำกันได้ไหมว่าตอนที่ช่วงปิดปีที่แล้วเนี่ยอยู่ดีมันมี ขยับแบบแรงนิดนึงไม่ปิดที่ประมาณสัก ยี่สิบเก้าจุดแปด แต่ตอนนี้นี่มาปิดกันอยู่แถวๆ สามสิบสาม ละก็ อ่อนตัวกันมา เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับในเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่อ่อนตัวกันหมดเลย อินโดนีเซียนี่อ่อนกว่าเราอีกอ่อนไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่อนไปอ่อนไปเยอะเลยนะครับ ในเอเชียนี่ที่แข็งค่าขึ้นมีแค่ Japanese Yen อย่างเดียวเท่านั้นนะครับก็แข็งขึ้นมาประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนอกนั้นนี่ส่วนใหญ่จะอ่อนลงกันหมดนะครับ ก็เมื่อวานก็หลักๆเลยก็เรื่องน้ำมันนะฮะน้ำมันเป็นตัวพระเอกเลยของตลาดเมื่อวาน อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยนะครับว่าเมื่อวานมีประเด็นอะไรบ้าง ประเด็นที่หนึ่งนะครับประธาประธานาธิบดีทรัมป์นะครับได้มีการต่อสายคุยกับประธานาธิบดีปูตินนะครับแล้วก็มกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบิลซามานนะครับของซาอุ ได้ข้อสรุปประมาณว่าจะมีการลดกำลังการผลิตลงประมาณสิบล้านบาร์เรลต่อวันนะฮะแล้วก็อาจจะสูงถึงสิบห้าล้านบาร์เรลต่อวันก็ได้นะครับอันนี้ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะยังไงราคาน้ำมันก็เลยปรับตัวเพิ่มขึ้นดีมากนะครับ ประเด็นที่สองนะครับตัวเลขผู้ลงทะเบียนว่างงานเนี่ยสูงถึง หกจุดหก ล้านรายเลยทีเดียวสูงกว่าที่ตลาดคาดไว้มากกว่าเท่าตัว สองสัปดาห์รวมกันนะครับตัวเลขนี้สูงถึงสิบล้านเลยทีเดียว เยอะนะครับเยอะมาก ประเด็นที่สามนะครับตลาดหุ้นไทยก็ฟื้นตัวได้ดีนะครับเมื่อวานกลายเป็นจากที่ก่อนหน้านี้นะครับค่อนข้าง laggard ตลาดหุ้นอื่นๆนะฮะตลาดหุ้นอื่นเขาฟื้นกันได้ดีของเราฟื้นน้อยนะครับพอดีตลาดหุ้นเราเนี่ยมันมีหุ้นน้ำมันอยู่เยอะพอราคาน้ำมันฟื้นตัวดีเนี่ยหุ้นไทยเมื่อเลยฟื้นตัวดีมากเลยนะครับ ก็วันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเท่านี้นะครับ ยังไงก็สุดสัปดาห์แล้วนะครับ แต่ว่าช่วงเวลานี้ก็มีการประกาศเคอร์ฟิวแล้วนะครับก็ห้าม ออกจากที่ที่พักอาศัยนะครับตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสี่นะครับ ก็ ขอให้ work from home หรืออะไรก็ตามที่ from home นะครับอย่างมีความสุขนะครับวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเท่านี้สวัสดีครับ